สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับเอกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เอกกำลังจะไปตลาดนะคะ ตลาดยิ่งเจริญตรงนี้เองนะคะ ที่เอกไปซื้อกับข้าวอยู่บ่อยๆ ที่แบบว่าได้ปลากายมาได้อันนั้นอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอกพาไปเที่ยวเนาะพาไปดูว่าตลาดเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ เพราะมันโอ้โหอลังการงานสร้างมากเผื่อใครอยู่ใกล้โซนแถวสะพานใหม่รังสิตดอนเมืองอะไรแถวเนี้ยสามารถมาช้อปปิ้งกันได้ไปดูกันเนาะว่าในตลาดเขามีอะไรขายกันบ้างนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเอกพาไป โอเคค่ะเพื่อนๆถึงแล้วนะคะพอดีเมื่อกี้เอ๋แวะกดเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านนี้จะเป็นฝั่งคลองถมนะคะ มันจะเป็นคลองถมใหญ่ของตลาดยิ่งเจริญนะคะเพื่อนๆ จะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเอ๋จำไม่ผิดเนาะ เนี่ยจะของเขาจะใหญ่มากปีกมันจะใหญ่มากเลย นี่ร้านขนมนี้เป็นร้านขนมที่เก่าแก่ของตลาดยิ่งเจริญเลยนะคะ ร้านนี้จะอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาแล้วแบบอยากได้ขนมปีใหม่หรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยสามารถสั่งได้สามารถแบบเข้ามาดูกันได้นะคะ อร่อยมากเจ้านี้นะคะ ก็จะมีเป็นขนมปังคือเขาจะอบสดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้หน้าร้านเขานะ นี่นะคะ เอซื้ออยู่บ่อยๆ นะคะ นี่ ราคาไม่แพงค่ะเพื่อน10 กว่าบาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วอร่อย เนี่ยเขาจะอบสดข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อนะ นี่นะคะ เราเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ก็จะมีธนาคารมีอะไรต่ออะไรอย่างงี้นะคะ นี่ล่าสุดที่ไฟไหม้น่าจะเป็นข่าวดังอยู่ ตรงนี้จริงๆก่อนหน้านี้จะเป็นโซนที่แบบเราเดินไปร้านทองร้านอะไรต่ออะไรได้มันจะเชื่อมกับคลองถมฝั่งนู้นนะคะ เนี่ย มีร้านทองร้านผักผลไม้อะไรต่ออะไรเนี่ยโซนฝั่งเนี้ยเขาจะมีแต่ว่าตอนนี้คือเขากำลังทำกำลังซ่อมนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เดินมาเรื่อยๆมัน ฝั่งด้านนู้นจะเป็นคลองถมมีลานจอดรถที่นี่จะมีลานจอดรถไม่แน่ใจว่า3 หรือ 4ลานจอดรถเลยนะคะ นี่เลย อันนี้เนี่ยร้านเนี้ยร้านยาดังที่อยู่ตรงซอยเมื่อกี้ที่ไฟไหม้นะคะตอนนี้เขาย้ายมาฝั่งนี้ละต้องรอจนกว่า ทาง ฝั่งนู้นเขาซ่อมเสร็จแล้วก็ร้านผักผลไม้เขาก็ จะย้ายมาอยู่ด้านหลังด้านนู้นนะคะด้านนู้นนะคะ นี่ ร้านยาใหญ่ เจ้านี้นี่ขายปลีกขายส่งจะถูกนะคะ เอ๋ซื้ออะไรอ่ะไอ ตัวสี่ขาของแม่ค่ะเหล็กสี่ขาอะไรต่ออะไรเอ๋ก็ซื้อที่นี่แหละยา อะไรต่ออะไรที่เราใช้ที่บ้านเราก็ซื้อที่นี่เหมือนกันนะคะอันนี้โซนตอนแรกอะโซนซุ้มอาหารอะมันจะอยู่ปีกฝั่งที่ด้านไฟไหม้นะคะแล้วตอนนี้ก็คือย้ายมาปีกฝั่งนี้หมดเลยนะคะ นี่ของกินเยอะเลยนะจ๊ะ มีทั้งอาหารสำเร็จมีทั้งก๋วยเตี๋ยวอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะคะ เจ้านี้อร่อยเจ้านี้อร่อย มาทานกันได้นะคะ บ้าจงบ้าจ่างเขาอร่อยเนี่ยบ้าจ่างนี่ก็อร่อย อร่อยมาก แต่วันนี้แม่เขาอยากทานเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเดี๋ยวจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้แม่ นี่เจ้านี้เจ้านี้อร่อยอร่อย คุณป้าค่ะบะยำค่ะ บะแห้งยำกลับบ้านจ้า นี่ ขอน้ำซุปด้วยนะคะ นี่ป้าคนสวยนี้เลยนะคะมาทานกันได้ค่ะ นี่แล้วขาหมูก็ต้องเจ้านี้ ขาหมูพี่เบาชอบทานเจ้านี้ นะคะเดี๋ยวแงนชื่อให้ นะคะ นี่นะคะ ขาหมู นะคะเดี๋ยวไปสั่งเจ้านู้น พี่คะขาหมูกลับบ้านถุงนึงค่ะ60ค่ะ60ค่ะ นี่ นี่คากิคากิค่ะเพื่อนๆนี่ นี่เลย เดี๋ยวไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน เขาจะมีโซนให้นั่งได้นะคะนี่เรานั่งได้ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงเพราะไอ้ไฟไหม้นะคะโอเคเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนนะ
60ค่ะ เนื้อหนัง
นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่ข้าวหน้าเป็ด อันนี้ก็อร่อย นี่ขนมเจ้านี้ดังมากนะคะ ของสะพานใหม่นะคะ เป็นขนมไทยนะคะ เขาจะมีในเนี้ยจะมี2สาขาเขาเลยอะส่วนใหญ่เอจะไปซื้อสาขาโน้น นะคะ นี่มาดูกันได้นะจ๊ะ นี่น่าทานเห็นไหม นี่ ไปจ้ะ นี่นะคะ เราเดินมาเรื่อยๆ อันนี้คือย้ายมาจากโซนฝั่งที่เป็น ด้านนู้นหมดเลย ที่ไฟไหม้ด้านนู้นหมดเลยนะคะ เนี่ย ย้ายมาอยู่นี่เลย ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่นะจ๊ะ ก็ค่อนข้างครบครันนะคะ นี่ ชาดังชาดัง เจ้าดัง เจ้าดัง นี่ อันนี้จะเป็นร้านโชห่วยขายขนมใหญ่ เจ้าดังเจ้าที่เอ๋แบบซื้อขนมอร่อยอร่อยไป ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยเจ้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอ๋ถ่ายชื่อให้นะเผื่อเพื่อนๆตามมานะคะ นี่เลย เยอะเลยค่ะ คุณป้าเขาขายส่งด้วยขายปลีกก็รู้สึกถ้าเอ๋จำไม่ผิดจะอันละ15 บาทนะ15 บาทเท่าไหร่อะไรนี่แหละ เนี่ยพวกแม่ค้าโชห่วยเขาก็จะมาหากัน แต่ว่าอย่างถ้าซื้อเยอะๆจะได้อันละ12 บาท13 บาทประมาณนี้นะคะ ลองมาดูกันนะ นี่นี่นี่ นี่ เพียบเลยขนมปังนะคะ ของเขาสดใหม่ขายตลอดเลยนะคะ นี่เพื่อนๆตามกันมาได้นะ นี่ นี่ มาดูกันได้นะ นี่คุกกี้อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมากเลย ซาลาเปาร้านนี้ก็อร่อยค่ะ นี่ นะคะเขาจะนึ่งสดอย่างนี้เลย มีทั้งขายปลีกขายส่งนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ โซนนี้ถ้าเดินไปด้านนู้นที่เห็นลิบๆนู้นนะคะ จะเป็นโซนซีฟู้ดโซน ปลาน้ำจืดนะคะ นี่เจ้านี้ถ้าใครชอบทานโรตีสายไหมแนะนำเป็นเจ้านั้นนะคะ เขาจะทำสดเลยนะคะ นี่ทำสดตรงนั้นเลย เจ้านี้จะแป้งนุ่มอร่อยขอซื้อแป้งเขาเพิ่มได้นะคะ นี่ ด้านนี้จะเป็นไข่ เป็นผักนะคะ นี่เจ้าประจำของเอซื้อเจ้านี้ นะคะ มาอีกปีกหนึ่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกของแห้งพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบอาหารที่กึ่งสำเร็จบ้างแล้ว อันนี้จะเป็นเป็ดย่างนะคะ เจ้านี้อร่อย เจ้านี้อร่อย นะคะ นี่ แล้วก็มีพวกร้านขนม นะคะ นี่อันนู้นเห็นลิบๆนั่นไหมคะ ที่ข้าวเกรียบตรงนู้นนะคะ อันนี้ข้าวเกรียบเขาทำเองเขาทอดใหม่ๆเลยถั่วนะคะเพื่อนๆเนี่ยที่เอ๋ซื้อไปทำอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยที่ทำอะไรนะ เดี๋ยวมันมีเดี๋ยวจะมีคลิปที่เป็นเอ๋ทำน้ำปลาหวานสะเดาอ่ะเนี่ยเอ๋ก็ซื้อถั่วจากเจ้านี้เพราะเขาทอดใหม่ๆเลยนะคะ เนี่ยเขาจะทอดใหม่ๆ นะคะ เขาทอดแล้วเขาก็ชั่งนะคะ เนี่ย เขาจะทอดใหม่ชั่งใหม่อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย ขาไก่เขาอร่อยกระปุกละ50เอง มีแบบทั้งปรุงรสแล้วก็แบบ original นะคะนี่เจ้านี้ นะคะ นี่ปลาส้มปลาส้มเอ๋ซื้อเจ้าด้านหลัง นี่หมูกรอบหมูกรอบ หมูกรอบสองเจ้านี้นี่คือ ประจำสะพานใหม่มากนะคะ โอเคเดี๋ยวไปซื้อขนมเปี๊ยะให้แม่ก่อนแม่เขาชอบขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะเจ้านี้อร่อยค่ะชิ้นละ10 บาทเองเขาอบเองนะคะแล้วก็จะมีขนมไทยนะคะ อร่อยเลย นะคะ เมื่อกี้ซื้อเป็นขนมเปี๊ยะแล้วก็ตะโก้ไปให้ที่บ้านนะคะ
โซนนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ มองไกลๆไปด้านนู้นจะเป็นโซนหมูโซนไก่อย่างนี้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่ชอบกุ้ยช่ายนะคะ เจ้านี้จะเป็นเจ้าดั้งเดิมของตลาดเลยนะคะ คนจะซื้อเยอะมากขายถูกนะคะ ชุดละ20 บาท รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะ4ชิ้นนะคะ แล้วก็เอ๋เดินขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นร้านที่ เอ๋ซื้อพวกปลาขูด พวกเนื้อปลากราย พวกเนื้อปลาอินทรีปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นปลาโซนปลาน้ำจืดนะคะ แล้วก็มีพวกปลาทูนึ่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โซนอาหารทะเลเนี่ย ปีกด้านนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลด้วยนะคะ นี่เจ้านี้ที่เอ๋ซื้อกันอยู่ประจำนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นปลาทูก็ต้องเป็นปลาทูเจ้ามุมที่อยู่เยื้องๆกับร้านปลาเมื่อกี้นะคะ เจ้าเนี้ยจะไม่เค็มนะคะ แล้วของเขาคือจะแบบมานึ่งมาใหม่ๆตลอดเลยนะคะ เจ้าเนี้ยจะเป็นเจ้าที่ทานได้ที่สุดแหละ เท่าที่เอ๋แบบลองแบบว่าซื้อร้านนั้นร้านนี้อะไรต่ออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เดินถัดจากที่เป็นร้านหมูกรอบมา ก็จะมีร้านเต้าซ้อนะคะ ร้านเต้าซ้อร้านเนี้ยเขาจะอบใหม่นะคะ อบใหม่เลยนะคะ 3 กล่อง100นะคะ 1 กล่อง 35 บาท 3 กล่อง100นะคะ เนี่ยน้องเขาจะอบใหม่อยู่ตลอด แล้วก็จะมีอะไรนะขนมปังเนยอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากเพราะเขาทำสดนะคะ ส่วนขนมจีนนี่เอ๋จะซื้อน้องเจ้านั้นน่ะ ชื่ออะไรอะ เอ๋จำไม่ได้ แต่เอ๋เรียกน้องเขาตัวเล็กตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วน้องเขาตัวใหญ่แหละ แต่น้องเขาน่ารักมาก คุณแม่เขาก็น่ารักมาก ซื้อกันประจำตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตลอด แล้วก็ห่อหมกนะคะ ห่อหมกเจ้านี้ก็เจ้าละ10 บาท ชิ้นละ10 บาทนะคะ เจ้านี้รู้สึกจะออกหลายรายการมากเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกอะไรนะ คือเขาเคยทำงานประจำหรืออะไรสักอย่างอะ แล้วเขาก็แบบว่ามาขายเนี่ยแหละค่ะ ชิ้นละ10 บาท ห่อหมกชิ้นละ10 บาท ขายดีมาก เอาไปจัดอะไรอะ พวกที่แบบว่ามีงานมีอะไรอย่างเงี้ย ออกบูธอะได้เลยนะคะ เขารับจัด แล้วส่วนถ้าเป็นใครที่แบบอยากลองขายลูกชิ้นอยากอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำจงน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ นี่ต้องเป็นเจ้าเฮียเขาเลยนะคะ แล้วก็มาหลังจากนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะคะ อันนี้จะเป็นปีกด้านเหนือขึ้นมาละ นี่ก็คือแบบโอ้โหแบบใหญ่อะ คือเดินถ้าสมมุติว่าเดินเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือกว่าจะเดินครบก็คงใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงอะ แต่อย่างเอ๋อย่างเงี้ย คือเอ๋ก็จะมีเจ้าประจำของเอ๋แล้วอะค่ะ ก็เวลามาปุ๊บก็จะถ้าวันนี้ฉันจะซื้ออันนั้นอันนี้ โดยปกติอะเอ๋จะมาตลาดอะประมาณแบบว่าวีคละครั้ง2ครั้งประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะซื้อไปอัดตู้เย็นไว้ เพราะว่าจากบ้านเอ๋มาเนี่ย คือมันไม่ได้ไกลกันมากนะ แต่ใช้เวลาเยอะมาก นี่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 เจ้านี้ เจ้านี้ ร้านขนมไทยที่เอ๋บอกว่าที่เขาเป็นเจ้าใหญ่อะค่ะ เนี่ยเขารับ เหมือนกับแบบเขาขายส่งด้วยนะ เขาทำขายส่งด้วยค่ะ เนี่ยเป็นเจ้าใหญ่เลยนะคะ เขาก็จะมีพวกขนมอะไรนะ ขนมตะโก้ ขนม หม้อแกง เนี่ยนี่นี่นี่ ไอ้อะไรนะ ไอ้หนมถ้วย หนมถ้วยที่เอ๋รีวิวคราวก่อนอะ เนี่ยหนึบอร่อย อันนี้บ้าบิ่น บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน อร่อยมาก นิ่ม ขนาดพ่อเอ๋ฟันไม่ดีนะ ยังทานได้เลย แล้วก็อันนี้สาคูไส้หมู อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็ขนมตาล พวกขนมไทยๆอ่ะ เนี่ย ถ้าใครชอบขนมไทยก็ต้องเป็นเจ้านี้เลยนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดยิ่งเจริญนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ย่านนี้นะคะ หรือว่ามีโอกาสมาแถวย่านนี้นะคะ สามารถแบบว่ามาเดินซื้อกับข้าวอะไรอย่างนี้กันได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะครบครันนะคะ มีทั้งของสดของแห้ง อะไรอะพวกอะไรนะเนื้อทรงเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะคะ ยังไงลองมาดูกันนะคะ ถ้าใกล้แถวนี้หรือมีโอกาสมานะคะ วันนี้เดี๋ยวเอต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า